ซานต้ามีอยู่จริง ตอนเด็กๆเราเชื่อในซานตาคลอสมาก ถึงขั้นไปขอให้ม้าสร้างปล่องไฟไว้ที่บ้าน ทำไมบ้านเราไม่มีปล่องไฟ แบบนี้คุณซานต้าก็ลงมาไม่ได้นะสิ ใช่ใช่ปล่องไฟอะไร ประเทศไทยเขาไม่สร้างกันหรอกเพ้อเจ้อแน่แน่อยากรู้ไหมว่าที่ไหนมีปล่องไฟ ตรงนั้นไง ใครอยากไปหาปล่องไฟคุณซานต้าบ้างไป
ไป
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง
โฮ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  LINE MAN ถูกสุดทุกวันคริสต์มาสปีใหม่เทศกาลไหนก็ต้อง LINE MAN ส่งให้ถึงที่ มามาช่วยด้วยหนูติดอยู่บนหลังคา
อยากให้คุณซานต้ามาหาเราที่บ้านมั่งจัง ทุกคน บ้านเรากำลังจะสร้างปล่องไฟคุณซานต้าแล้ว อะไรนะ รีบมาดูกันเร็ว ถึงจะยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าไม่ผิดแน่ นี่แหละปล่องไฟคุณซานต้า ถ้างั้นพวกเรามาเตรียมตัวต้อนรับคุณซานต้ากันเถอะ แล้วพวกเราสามพี่น้องก็เตรียมตัวจัดงานต้อนรับคุณซานต้าอย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งถึงวันคริสต์มาส We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you มาเมื่อกี้มันคืออะไรกันน่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you.
เอ๊ะป้ากำลังทำอะไรกับปล่องไฟคุณซานต้านะ
โอ้เจนนี่มาพอดีเลยป้ากำลังทดสอบเครื่องดูดควันน่ะเท่านี้เวลาทำอาหารควันก็ไม่ลอยฟุ้งไปทั่วบ้านแล้ว
เครื่องดูดควันเหรอ ปล่องไฟคุณซานต้า ไม่คิดเลยว่าจะโง่ร้องไห้ขนาดนี้สนุกใช่ไหม
ว่าแล้วเชียว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เสร็จแล้วเมนูต้อนรับคริสต์มาส
ถึงซานต้าไม่มีจริง แหละจะอ้วกแต่ LINE MAN มีจริงสั่งเหอะ